ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ถ่ายทำจากสถานที่จริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับจากถนนสายเก่าที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง มีจุดชมวิวที่สวยสดงดงามที่เรียกว่าน้ำตกไซโกะสำหรับผู้ที่หลงลืมวิวทิวทัศน์อันสวยงามแห่งนี้เกิดขึ้นซึ่งเป็นสถานที่ที่เดียวกันกับผู้หญิง ห้าสิบห้า คนตกลงไปในหุบเขาเสียชีวิตในพื้นที่โออิรันบูจิเหนือแม่น้ำยานางิสวะมีการสร้างเวทีการแสดงเหนือช่องเขานี้ด้วยชาวเหมืองทองคำแห่งหนึ่งเพื่อการเฉลิมฉลองโดยเวทีการแสดงนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้และเถาวัลย์เมื่อสร้างเสร็จสาวๆโสเภณีจะได้รับเชิญให้เต้นรำและเฉลิมฉลองในงานเลี้ยงนี้ในระหว่างการเต้นรำนั้นคนเหมืองบางส่วนที่เมาเริ่มตัดเถาวัลย์ที่ยึดแท่นเวทีไว้และสุดท้ายทำให้มันพังทลายลงผู้หญิงทั้ง ห้าสิบห้า คนตกลงไปในหุบเขาด้านล่างเสียชีวิตทันทีเนื่องจากการตายอย่างกระทันหันและฉับพลันว่ากันว่าดินแดนแห่งนี้ถูกประทับตาโดยวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้ง ห้าสิบห้า คนทันทีดวงวิญญาณและสิ่งที่หลอกหลอนในช่วงค่ำสำหรับบรรดาผู้ที่ผ่านไปมาในปัจจุบันอ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่เสียชีวิตโดยมักจะได้ยินกันมากช่วงเวลาหลังตีหนึ่งซึ่งเป็นเวลาที่เชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาเกิดเหตุหรือช่วงเวลาที่พวกเธอทั้ง ห้าสิบห้า คนตกลงไปในหุบเขาเสียชีวิตนอกจากนี้ยังมีความเชื่อเล่าต่อกันมาว่าผู้ชายไม่ควรเข้าไปในโออิรันบูจิเนื่องจากมีคำกล่าวว่าดวงวิญญาณแห่งความพยาบาทและอาฆาตของผู้หญิงทั้ง ห้าสิบห้า คนอาจตามแก้แค้นชายใดก็ตามที่เข้ามาในสถานที่โออิรันบูจิในปัจจุบันมีอนุสาวรีย์และป้ายบอกทางป้ายนี้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่โออิรันบูจิและนี่คือเรื่องราวของโออิรันบูจิหุบเขาแห่งความตายชอบใช่กดถูกใจกดแชร์ครับฝากสนับสนุนช่องโดยการกดสัญลักษณ์ YouTube และติดตามช่อง YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ